สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากคืนแรกที่โรงแรม น้องโซเฟียหลับสบายไหมคะ
Jeg skal ringe.
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมคะ
Ja.
อ่ะสวัสดีตอนเช้าหน่อยค่ะ อืม <laughs> โอ้ยสาวน้อยได้นอนนอนโรงแรม <laughs> นอนหลับสบายใจ นี่เมื่อคืนทุกคนพ่อกับแม่ไปข้างนอกมาแล้วก็ <laughs> นางหิว ไปได้ขนมอะไรไม่รู้จากเซเว่นอีเลฟเว่นนางก็กินน้อย กินนิดนึง <laughs> ไปไปแต่งตัวลูกไปกินอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าก็เก้าโมงถึงเก้าโมงสี่สิบห้า เดี๋ยวเราต้องออกไปกันแหละค่ะ โอ้ ตื่นเช้ามาเจอแสง แต่ไม่มีแสงแดด แต่ไม่มีแสงแดดนะคะ นี่ ตื่นเช้ามาเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศก็ ฝนคงตกตลอดทั้งอาทิตย์ละค่ะ แต่ไม่เป็นไร ตื่นแล้วค่ะทุกคนตื่นตอนไปกินข้าวกลางวัน เอ้ยตอนข้าวเช้าเสร็จเมื่อกี้มันเข้ามา
สวัสดีครับ
<laughs> เข้ามาในห้องโรงแรมหลับกันหมดทุกคนค่ะ กินข้าวเช้าเสร็จ ตอนนี้บะเอ่อข้าวคลอกกันนะ
Halv ett.
ตอนนี้
Ett.
<laughs> ตื่นตอน บ่ายโมง เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะออกไปพาน้องโซเฟียไปช้อปปิ้งซื้อเอ่อเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ นั่งดื่มกาแฟก่อนอยู่ในห้องนะคะตอนนี้ ดูหน้านอนแบบว่าโอ้โห พักผ่อนเต็มที่
Har du filma dit over?
เดี๋ยวตอนนี้จอยจะลังจะออกไปเอ่อจอยกับน้องโซเฟียจะออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งแล้วก็พาน้องโซเฟียไปกินแฮมเบอร์เกอร์อาหาร
Shopping! Hamburger, shopping!
<laughs> กินอาหารกลางวันเนาะแล้วก็อาหารเย็นเราจองโต๊ะไว้แล้วตอนสองทุ่มเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะกินอะไร
Ja, det er commercial.
แล้วก็ <laughs> เพื่อนๆถามมาเอ่อตะคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาถามว่า เอ่อเล่า เล่าเรื่องเอ่อสถานที่ของเมืองทรุมเซอร์ให้ฟังหน่อยค่ะจอยต้องขอโทษจริงๆนะคะเพื่อนๆจอยไม่ค่อยรู้จักเมืองนี้มากสักเท่าไหร่นะคะจอยก็ไม่ค่อยอยากจะอธิบายมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายไปมันจะผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อเดี๋ยวจอยจะไปหาข้อมูลก่อนเนาะว่าเมืองนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเป็นเมืองของจอยจอยก็จะเล่าให้ฟังได้อยู่ค่ะแต่อันเนี้ยเมืองเนี้ยจอยไม่ค่อยได้อยู่จอยไม่ได้อยู่เนาะก็นานๆจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้ว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่สวยแล้วก็มีแสงเหนือแต่ประมาณช่วงเดือนสิบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แสงเหนือสวยมากพวกเอ่อดารามาดูกันเยอะเลยค่ะเมื่อก่อนเนาะตอนที่ก่อนโควิดอะดาราจองตรงจองตั๋วมาดูกันเยอะ แสงเหนือเนาะ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้หลังจิจอยฉีดวัคซีนมาก็จะปวดแขนนิดนึงนะคะ ปวดแขนนิดนึง
Kill that cat.
ก็ไม่ค่อย <laughs> นอนก็ไม่ค่อยกล้านอนฝั่งนี้เนาะไม่ค่อยนอนกล้าทับฝั่งนี้แต่จอยก็กินยาพารามันก็ช่วยได้นะคะมันก็ไม่ได้มีอาการอะไร เอ่อนอกเหนือจากปวดแขนนิดหน่อยไม่มีอาการปวดหัวไม่มีอาการอะไรนะคะ ก็
De har norsk.
ถือว่าโอเคอยู่ค่ะผ่าน
Jo, jeg ser jo det, men jeg, var trodde, jeg, jeg trodde det var Meny, men det var jo
Nei, dem har ikke romservice.
Har de ikke romservice?
เดี๋ยวเอ่อ ดื่มกาแฟเสร็จก็เดี๋ยวออกไปกันเลยนะคะ
Velkommen, smoking!
ฮะ อู
Privat.
้
Privatbåt.
สวยมาก เรือส่วนตัว
Du må ikke for mye i
Det er sånn, kan du tro kommer flere, det koster flere hundre millioner en sånn her båt.
อือ And then där då? Vilken båt?
Det er jo, det er jo arbeidsbåt.
อ๋อ
Det her er sånn yacht, yacht. Ja, men det er bare vanlig handlebåt for dem.
<laughs> อันน้องโซเฟียจะไปช้อปปิ้ง
Ja, faen, jeg styrer båt.
<laughs> นางยัง นางยังสนใจเรือสำราญส่วนตัวคันนี้อยู่ ร้านเสื้อผ้า Salt
Det er fint.
ตรงนี้เป็นท่าเรือ
Så.
Ja, det der Leon.
Men gikk ikke vi inn her eller der?
Ja.
ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ เพื่อนๆ
Jo, ja, det var jo faktisk der, ja.
Ja, for han sa jo at Starbucks var rett attmed der vi
อื ม
Ja.
kom på den her.
Raishow, står det.
Det var veldig fint å tenke på.
Mhm.
อากาศเย็นนิดๆนะคะที่นี่ฝนไม่ตกนะตอนเนี้ยเนี่ยบางคนเขาก็เดินทางทางเรือก็ไปตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะมากินข้าวตอนเย็นกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น shopping center เราจะไปช้อปปิ้งกันที่นี่นะคะ นี่เป็นรถขายอาหารไม่รู้ของประเทศอะไร ไม่กล้าถ่ายเขาหรอก
Det er rulle trappa.
<laughs> ดีใจไหมจะได้ช้อปปิ้งอ่ะ
Ja.
<laughs>
Se på Blitz.
เสียงนกเยอะมาก เว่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  <laughs> เรามาเดินชมเมืองอีกฝั่งหนึ่งก่อนเราจะกลับบ้านพรุ่งนี้นะคะ จอยอยากถ่ายวิวสวยๆให้ทุกคนได้เห็นจังเลยค่ะแต่ว่าบรรยากาศมันไม่ให้ค่ะเดี๋ยวดูพาชมรอบเอ่อท่าเรือก่อนเดี๋ยวจอยจะพาไปกินซูชิกันนะคะน้องโซเฟียกับพี่แฟรงค์ไปนู่นละมองด้วยตาเปล่าก็สวยนะคะแถวเนี้ย ป้าป้า คือเรามาที่เนี่ยเราไม่ได้ไปไหนนะคะ เรามาอยู่แค่ในเมืองเนาะ เราจะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ จอยก็จะถ่ายอยู่แถวๆนี้แหละเนาะ ใครถามว่าจอยรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองทรุมเซอร์ไหม จอยขอตอบเลยนะคะ ว่าจอยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เพราะจอยไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ แต่ก็สวยมาก ถ้ากลางคืนเนาะ ถ้าก็เปิดไฟอ่ะเยอะๆแถวเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยที่เป็นบ้านเรือนคนอ่ะ ถ้าเป็นกลางคืนช่วงหน้าหนาวเนาะ จะสวยมากค่ะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยเราจะไปกินซูชิกันนะคะ สรุปแล้วไม่ได้กินซูชินะคะ เพราะว่าซูชิร้านปิดเราต้องไปเดินหาร้านใหม่ เดินหาซูชิร้านใหม่กัน เฮ้หนู เดี๋ยวเดินไปดูแถวๆนี้ก่อนเนาะ
Helt fokusert.
อืม ของน้องโซเฟียกินนะ